สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อยู่กับพงอีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับบรรยากาศฟ้าหลังฝนนะคะ คือตอนนี้ผมก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ มาเจอทุ่งนาคือสวยมาก บรรยากาศฟ้าหลังฝนคือสดใสมาก ทุ่งนาแบบเขียวชอุ่มมากมากดูดูมีคุณลุงอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวหงกะว่าจะเดินไปหาลุงตรงนั้นว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ แต่มีหมาอยู่ไงหงเลยไม่กล้าไปหาคุณลุงกันเลยนะคะว่าคุณลุงแกทำอะไรอยู่สวยมาก จักรยานน่าจะเป็นจักรยานลุง แกจะให้เราถ่ายหรือเปล่าว่าหงก็เกรงใจแกมากเลย อยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมคะ พอดีว่าขับรถผ่านมาตรงนี้ค่ะ ก็เลยเห็นทุ่งนามันสวย อยากขอความรู้เรื่องการทำนาทุ่งนงทุ่งนาค่ะ พอดีว่าหงไม่ใช่คนอีสาน
โอ้ ภาคกลางเปล่าครับ
นราธิวาสเลยค่ะ
โอ้ จากใต้เลยอ๋อโอ้
คนใต้ใช่ค่ะ
ครับ เออ ได้ครับ ได้
ตอนนี้ลุงทำอะไรอยู่คะ
ก็พอดี พอดีถอนหญ้าออกจากข้าวครับ แต่ผมจะไม่ใช้แบบ อ่า สารพิษ ผม ผมใช้แบบธรรมชาติแบบเก่าอะนะครับ
อ๋อ
ดั้งเดิมนะครับ เคย ที่เคยทำมานะครับ ตั้งแต่ดั้งเดิมพ่อแม่เคยทำมานะครับ
อ๋อ ถอนเลยเหรอคะ
ก็เลย ถอน ถอนเอาครับ มัน มันจะสวย
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นเราใส่ปุ๋ยครับ ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าครับ มัน
อ๋อ
มันสารพิษตกค้างเยอะครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอไปดู
เป็นอันตราย ได้ ได้ครับ ได้ เลยหลังจากนั้นเราก็ใช้ปุ๋ยมาหว่านนะครับ หลังจากเอา เอาหญ้าออกเสร็จให้มันเหลือบางที่สุด
อ๋อ
เหลือน้อยที่สุด
ค่ะอันนี้ก็เพิ่งเพิ่งลงกล้าใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ หลังจากเอาหญ้าเสร็จ ตรงไหนมันถี่ ๆ เรา เราก็ดึงออกมาปักดำตรงที่ห่าง ๆ ว่าง ๆ นะครับตรง
อ๋อค่ะ
ตรงที่ว่างนะครับ
ก็ถอนไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกว่ามันจะหมดนี่เหรอคะ <laughs>
ครับ จะหมดแล้วครับนี่เหลือแค่นี้ครับ ตรงนั้นน่ะครับ
อ๋อ หนูขอหนูขอลองถอนได้บ้างได้ไหม
หกไร่ อืม ได้ครับ
จริงเหรอ <laughs> ตื่นเต้น
ครับ
เพราะที่บ้านที่บ้านหนูอะค่ะ คือแม่ก็เคยทำนาเมื่อก่อนแต่คือหนูยังไม่เกิด แต่พอตอนนี้ค่ะ ที่บ้านคือไม่มีนาละมีแต่สวนยางกับสวนปาล์ม
อืม อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยไม่เคยเจอนาอะไรง่ายๆ
อ๋อ
<laughs> แม่ทำเนี่ยตอนสมัยแม่ตอนเด็กๆ
ครับ
ใช่ก็เลยโอ้ชอบบรรยากาศที่อีสานมากก็เลยมาขับรถเล่นหลังฝนตก ไม่คิดว่าจะได้มาเจอ
ก็ดี ก็ดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณลุง สอนหง <laughs> ถอนหญ้า
อืมก็ได้ครับ
เส้นเนี้ยคือ
ครับ
นาทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้คือเส้นไหนนะคะ
อ่า
อันนี้หมู่บ้านอะไรนะคะ
ตัวตัวตัวนี้หมู่บ้านบ้านหนองคูหมู่สี่ตำบลจันทร์
อ๋อค่ะ
บ้านหนองคูหมู่สี่ตำบลจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเราใช้ยาฆ่าหญ้ามัน มันสารพิษตกค้างมันอันตรายนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยใช้นะครับแล้วก็พวก เอ่อ พวกกบเขียดพวกสัตว์ต่างๆที่เราเคยกินมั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 นจะดับมันหายไปเลยครับ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเราขึ้นธรรมชาติอีก อีกอีกครั้งนะครับถ้าเราใช้แบบนี้หรือกลับมาทำ
ค่ะ
หรือหรือไม่ก็ตัดเอานะครับ ใช้
อืม
ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเอาเลยตัดข้าวก็ได้ครับให้นี่แต่นี่ครับตัดให้มันให้
ค่ะ
ให้มันต่อยอดขึ้นมาอีกมัน
อ๋อค่ะ
มันจะสวยนะ
เดี๋ยววันนี้หงจะลงนะ
ครับได้
ช่วยคุณลุงเก็บค่ะเก็บหญ้า <laughs> ไปเลยค่ะ
ได้ได้ คุณน้องจะเปื้อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ลงได้เดี๋ยว หงจะมาลงนาเป็นครั้งแรกนะคะ ไปกันค่ะ
ครับได้ครับได้เลยครับ
<laughs> ตื่นเต้นมาก
ครับ
ตรงไหนนะคะ เราจะเริ่มจาก อ๋อ อันนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ต้อง เออต้องว่างครับครับต้องว่างนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถอนหญ้าในป่าข้าวนะคะ
ครับ แล้วก็แล้วก็ปักดำตรงตรงที่ที่ไหนว่างๆนะครับแต่แต่ก่อน อ่าตัวตัวนี้หลังทำนะครับแต่ก่อนตัวนี้ก่อนทำนะแต่ก่อนทำจะรกอย่างนี้ครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากเราทำเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยแล้วก็ตรงไหนที่ว่างแล้วก็
อ๋อ
เราเราก็ดึงต้นข้าวจากต้นต้นตรงที่ถี่ๆนะครับก็มาสับ ปักดำตรงที่ว่างๆนะครับ
อ๋อ
ครับ นี่อย่างนี้นะครับ
โอ้แสดงว่า ถอนทั้งหมดนี่เลยเหรอคะ
ถอนหมดเลยครับต้นเห็นไหมครับทำทำทำกับพี่สาวสองคน
อ๋อเหรอคะ ลึกไหมคะ
ก็ก็ไม่ลึกคุณน้องก็ ก็ขนาดเออเดี๋ยวนี่
อ๋อได้โอเค
ขนาดนี้ขนาดนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่อย่างนี้นะ
มาเลย
เออได้ครับนี่ถ้าตรงตรงไหนหญ้าอย่างนี้เราก็ดึงออกนี่ครับต้นต้น
อ๋อนี่นี่ต้นข้าวใช่ไหมคะ
นี่ต้นข้าวครับต้นข้าวจะสีเขียวๆกระจีตัวหญ้ามันก็ก็แตกให้สังเกตอยู่นี่
อ๋อ อ๋อแสดงว่าต้นนี้คือก็หญ้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะนี่
หญ้าหมดครับ
อ๋อ
แล้วดึงจากที่ต่ำๆนะดึงค่อยดึงขึ้นเบาๆก็ได้ขึ้นไปด้านบนแล้วครับ
ดึงดึง
อย่างนี้
หงมาหัดทำนาแล้วนะคะ
ครับแล้วเวลาเราปักดำมันจะง่ายครับอย่างนี้
นี่ นี่ต้นข้าวใช่ไหมคะ
ต้นหญ้าครับ
เอาต้นหญ้าเหรอ
ครับ หญ้ามันเลียนแบบคล้ายกับต้นข้าวเลย
<laughs> มันเลียน มันมันเลียนแบบได้ด้วย
เลียนแบบเลยครับผมว่าแปลกมันมันหญ้า หญ้าชนิดคล้ายๆกับข้าวเลย
<laughs> ค่ะ
นี่ครับนี่ว่างนี่ตรงนี้ทีอย่างนี้เราก็ใช้มีดจิ้มนะครับมาสับวางตรงที่ ว่างๆนะครับ
ค่ะ
ที่นั้นแหละครับ น้องนี่ครับ อืม
ไม่รู้ว่ามาช่วยถอนหญ้าหรือว่ามาช่วยถอนข้าว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอ่อเรียนรู้ครับไม่เป็นไรครับ คือคือสายอีสาน
นอกจากข้าวแล้วเขาที่นี่เขามีทำอะไรบ้างคะแบบนี้มั้ง
ตอนตอนเย็นเขาก็มาใส่เบ็ดกัน
ค่ะ
อย่างนี้ครับมาใส่เบ็ดหาปลานะครับ ตอนนี้ปลาอาจจะตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่มันจะมีปลาช่อนปลาหมอแล้วก็ปลาดุกนะครับ
ค่ะ
ที่ส่วนมากอีสานนะปลานิล ปลานิลปลาตะเพียนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ พอได้อยู่นะ
ก็ได้ครับก็ได้
พอได้ <laughs> พอเป็นสะใภ้อีสานได้ใช่ไหมคะ
โอ้ขนาด ได้ได้ครับ เป็นลูกสะใภ้อีสานได้นะครับ
<laughs>
<laughs>
เอาจริงหงเหยียบต้นหญ้าหงเหยียบต้นข้าวไปหมดแล้วนะ
ผู้ไทยแข็งแรงครับ ต้นหญ้าอยู่ครับต้นหญ้า
เอาต้นหญ้าอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวหลังจากเก็บ หญ้าเสร็จนะคะเดี๋ยวลุงจะพาไปใส่เบ็ดเขาเรียกใส่เบ็ดใช่ไหมคะ
ครับใส่เบ็ดก็ได้ครับ
ไปใส่เบ็ดที่ทุ่งนานะคะทุกคน
ทุ่งนาครับ
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับอะไรนะคะลงลงนาทำถอนหญ้าใช่ไหมคะ
จะ ปัก ครับ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับความรู้ดีๆแล้วก็ให้หงลงนาเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้หง
ครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับขอบคุณครับ
subscribe ให้หงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ โอเคครับ